สามีเพิ่นก็สิเอาถุงพลาสติกคลุมทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อป้องกันที่จะบ่ให้ความชื้นกลับขึ้นมาถึงไม้นะคะ เพิ่นจะวางแบบนั้นนะคะ เพิ่นจะวางแบบนั้นค่ะ เพิ่นก็สิเอาพลาสติกอันนี้ค่ะ สองพลาสติกนะคะเนาะ สามีแม่น้อยเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เกิดมากกว่าปกติ ถ้าเกิดให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดนะคะ ที่เขาเอามาเฮ็ดล็อกคาเบนให้นะคะ เขาจะบ่เฮ็ดให้ดีแบบนี้นะคะ เฮาเฮ็ดเองนะคะ ก็จะดีกว่าปกตินะคะ ถึงจะใช้เวลาโดนแน่ กะผลงานออกมาก็คือจะดีค่ะ นี่คือมื้อที่ 3 ของเฮานะคะ กะเฮ็ดได้ประมาณส่ำนี้ค่ะ เพราะว่าสามีค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนแฮงค่ะ เพราะว่าเพิ่นเอาพลาสติกใส่กับน้ำซึมเข้านะคะ แล้วก็เพิ่นเจาะตะปูใส่แบบว่ายึดบ่ให้เวลามีหยังลมก็สิบ่เคลื่อนนะคะ เพิ่นแบบว่าที่ว่าสามีแม่น้อยเพิ่นใส่เฮ็ดหยังเพิ่นสิเฮ็ดแบบเกินอัตราค่ะ เพิ่นแบบใส่แบบใส่อ้อมหมดเลยค่ะ อ้อม อ้อม อ้อมหมดเลยค่ะ แบบที่ว่าแบบที่ประมาณอยู่นี่ค่ะ ประมาณอยู่คืบ ประมาณอยู่คืบ 2 คืบ 2 คืบความห่างนะคะ แล้วก็เจาะ แล้วก็ใส่สกรูประตู ตอกประตูยึดสองอันค่ะ ยึดสองอัน เพิ่นใส่สองน็อต ยึดซ้ายขวาทั้งเทิง แล้วก็ทั้งหม่องนี้ค่ะ ไปเฮ็ดทั้งหมดค่ะ ตอนนี้อากาศร้อนสุดๆ ค่ะ ถ้าแม่น้อยร้อนทุกคนก็ร้อนค่ะ เพราะแม่น้อยเป็นคนที่ว่ามักร้อนนะคะเนาะ กะนี่ค่ะ มื้อนี้บ่รู้ว่าเป็นจะได้ตกก่อโตบ่เนาะ บ่แน่ บ่น้อยบ่แน่ใจนะคะ แต่อันนี้ก็คือว่าปูพื้น บ่ทันได้ว่าปูพื้น ก็คือใส่ไม้ ใส่รูปแบบไว้นะคะ ก็ถือกับอากาศร้อน แล้วก็ผู้บ่าวมาเล่นน้ำค่ะ อีกคนหนึ่ง ทาครีมกันแดด ก็สิมีแบบนี้ค่ะ มาเล่นน้ำประจำ รื้อของเล่นของพ่อ <laughs> ตัว help คนซอยค่ะ ช่วยกำลังใจค่ะเฮาก็จะมาแบบแม่น้อยก็บ่รู้กันว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดต่อเพราะว่าเพิ่นว่าจะเอาตัว E อีหยังน้อย E ค่ะ E ทุกอย่างมาร่วมตัวกันนะคะก็บ่รู้ค่ะก็เริ่มจะรื้อตรงนี้ออกค่ะ ไปค่ะ แม่น้อยก็สิเฮ็ดก่อนเด้อค่ะ Share strawberry. It's nice ลูก Nice John. ค่ะเฮาก็มาเริ่มเลยค่ะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ก็คือต้องเอามุมเพิ่นให้ตรงกันนะคะก็เฮ็ดกว่าจะได้แต่ละมุมนะคะ เพราะว่าค่อนข้างไม้เพิ่นค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ไม้เพิ่นค่อนข้างที่จะฝืดค่ะก็บ่ค่อยลงตัวค่ะกับแม่น้อยกับสามีก็สิมาแบบแบ่งไม้ค่ะ มาจับขยายไม้คือตัว E ค่ะ ให้เป็นจุดๆค่ะ เพราะว่าจะเวลาก่อตัวจะได้ง่ายขึ้นเพิ่นว่านะคะ สามีเพิ่นว่าก็สิเป็นแบบว่ากลุ่มไผกลุ่มมันนะคะ ไม้ยาวแบบหนักแฮงค่ะ ก็สิซอยกันสองคนกับสามีค่ะแม่น้อยก็สิคอยยกซอยเพิ่นก็แบ่งเพิ่นออกเป็นกลุ่มค่ะ อันนี้คือกลุ่มไม้ E นะคะเนาะก็เป็นส่วนไผส่วนมันค่ะก็ค่อนพื้นที่ค่อนข้างที่จะน้อยค่ะก็เลยแบบว่าบ่มีพื้นที่ให้วางของนะคะ มื้อที่ 3ในการที่เริ่มต้นเฮ็ดบ้านไม้บล็อกคาเบตนะคะก็มีความคืบหน้าแค่นี้ค่ะเพราะว่าเฮ็ดสองคนกับเมียนะคะเนาะผัวเมียสองคนค่ะ แล้วก็มีลูกมามาหยุ่งมาหยุ่งมาซอย <laughs> มาซอยเป็นครั้งคราวนะคะ <laughs> ก็พอจะเริ่มเอาประกอบเข้ากันแม่น้อยก็เลยแย่งสามีว่าเกือบไปเนาะค่ะพลาสติกนี่มันต้องหุ้มไม้ตัวนี้ค่ะ ที่นี่เพิ่นลืมนะคะแม่น้อยก็เลยเตือนเพิ่นก่อน เกือบนะคะ เกือบพลาดไปค่ะ เกือบประกอบกันไปหมดแล้ว ประกอบขึ้นสูงกว่านี้ก็ยกบ่ได้เลือกออกบ่ได้ค่ะ เพราะว่าการที่เขาประกอบไปแล้วเพิ่นจะเป็นล็อกกัน เขาจะเฮ็ดดีแม่น้อยจะให้เบิ่งค่ะนี่ค่ะ เขาก็สิล็อกตัวกัน เขาสิบากเขาจะบังนะคะ ให้เป็นช่วงร่องนะคะ แล้วก็เอาลงมาล็อกกันเพื่อในเมื่อมาล็อกกันแล้วเฮาก็บ่สามารถที่จะลื้อเขาได้ค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะล็อกกันแน่น แล้วเฮาก็ต้องใส่ทุกครั้งเฮาก็ต้องใส่อันนี้บ่แน่ใจว่าสกรูน็อตขันลงไปบ่แน่ใจนะคะแม่น้อยก็เลยติงสามีก่อนสามีเพิ่นก็เลยว่าเออ เกือบไปค่ะ ค่ะแม่น้อยก็ซอยสามีได้ระยะหนึ่งค่ะก็เข้ามาเพื่อจะเฮ็ดอาหารนะคะก็อาหารการกินผู้บ่าวเพิ่นค่ะช่วงเที่ยงกับช่วงแลงนะคะเนาะอาหารเที่ยงกับอาหารแลงค่ะแม่น้อยก็เลยแบบว่าแอบถ่าย
ตอนนี้เป็นเวลาที่ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ
มาให้เบิ่งค่ะว่า พ่อลูกเพิ่นซอยกันเฮ็ดนำกันพ่อก็สิยกอยู่ผู้เดียวลูกก็สิซอยยกแหน่ก็เล่นนำแหน่ก็สารพัดอย่างค่ะ
พ่อลูกเพิ่นก็ยังเฮ็ดซอยกันเฮ็ดอยู่ค่ะ แล้วจอนไปไหนจอน
Don't worry.
<laughs> นะคะมาเบิ่งกันค่ะ
อ๋อ The thing coming out.
What?
ตัวช่วยหลายแฮงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาที่3 ทุ่มนะคะ3 ทุ่มค่ะพี่น้อง พ่อลูกเป็นซอยกันแม่น้อยเอาตัวน้อยขึ้นไปนอนค่ะ กลับลงมา <laughs> ขึ้นได้สูงแล้วค่ะ เป็นซอยกันพ่อลูก
See, that's what happens when you put too much glue. It pushes it up.
Push the glue.
พนักงานใส่กลูพนักงานใส่ไม้ผู้หอเป็นผู้ตอก <laughs> คนนี้พนักงานตรวจสอบ
John, where's small?
Next one.
Here
Next one.
in the hole now, not outside it, around it, or anything. Just
พ่อสอนลูก
you don't need John, more wood thing over there. Did you put in the wood thing? Did you put in the wood glue?
I can't see. Put the load. More. Load?
I don't.
No, that's also.
I don't see.
พอแล้วลูก
Oh, more.
พอแล้วลูก
There. Do I put it in? Then it's come over here.
Good man. พนักงาน พนักงาน
Stop watch.
Here, John, can you move your head a small bit just in case?
I need to get more. You hit it.
Dennis.
Don't hit the walls.
กดจะแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศดีบ่กี่มื้อค่ะ ต้องแบบต้องฟ้าวเฮ็ดให้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าฝนตกก่อนนะคะหม้องนี้ก็คือเป็นสระว่ายน้ำด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำไหลออกไปทางใดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าแม่น้อยกับสามีเฮ็ดใส่พลาสติกกันบ่ให้แบบว่า เวลาฝนตกมาแบบว่าบ่ให้พื้นไม้เพิ่นเปียกนะคะ แต่บ่แน่ใจว่าเป็นการดีหรือบ่ดีนะคะแม่น้อยก็บ่รู้กันค่ะ แต่ว่า
I coffee.
แล้วกาแฟบ่ลูกโอ้ยผู้ลางคนขอกาแฟแม่
I let go.
I can't see you. Ah.
You know, don't hit anything out the way.
Is that better? Oh, maybe.
Go to daddy now.
On a ball. Ha! Ball.
Yeah.
Hello, cat. Ball. Hello, dear. Cat. <laughs> Hello, cat. Oh, this my house. What? What is it? Oh, yeah. Daddy, this. This is say, oh, Daddy, she said cat. Daddy, Daddy, Daddy. She said cat. Daddy said cat, please. Daddy, Daddy. Let me. Can you go there? Daddy, is that cap?
The cap. Right.
Huh? He's done.
Let me have a go because it's too soft.
One second.
This all stop. Oh no. Well, drop it. This huge grass. And we do.